สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับ อ่าเรามีรถตู้ครับมานำเสนอกันนะ อ่าคันนี้เป็น Nissan Urvan ครับนะ อี ยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับนะแล้วก็ราคาเจ้าของตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็รายละเอียดคันนี้เครื่องเป็นตัว บี ดี ครับ สามสิบ นะครับนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับแอร์เย็นครับทั้งหน้าหลังนะครับ ภาษีนี่ปีหกห้านะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับนะก็ ใครสนใจนี่ก็สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะผมทิ้งลิงก์เจ้าของรถไว้ให้เลยนะครับ ก็ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับนะล้อนี่เป็นล้อแม็กครับคาเมโลนะครับ ขนาดสิบห้านะครับกว้าง แปดจุดห้า ครับ สีสันนี่ก็ตามรูปเลยนะครับนะเจ้าของบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็มีริ้วรอย ตามอายุการใช้งานนะครับนะ รถคันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับต่างจังหวัดจัดส่งได้นะครับก็ใครสนใจก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงครับไปลองขับลองเทสดูก่อนด้วยครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับเพื่อความสบายใจนะ รถตู้ช่วงนี้ก็ เหมาะมากนะสำหรับคนที่ สายออกทริปท่องเที่ยวนะเราก็จะแนะนำกันนะครับนะ คนหันมาเล่นรถตู้กันเยอะครับราคาก็ จะค่อนข้างไม่ค่อยตกนะครับนะ ใครที่เล่นรถมือสองสายปั้น ก็เอาไปดูแลดูแลรักษาต่อกันดีๆก็ใช้กันได้ยาวๆนะครับยิ่งคนที่ มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์นะครับนะ นะก็ จะสบายหน่อยนะครับประหยัดงบนะครับบางคนนี่ เล่นรถตู้เล่นรถมือหนึ่งนี่ก็ คันเป็นล้านนะครับนะคันเป็นล้านก็ต้องใช้งบเยอะนะแต่ถ้าเกิดใคร แค่อยากจะได้เอาไว้ใช้งานนะครับนะแล้วก็พอมีความรู้เรื่อง ช่างบ้างนะเรื่อง การ ดูแลรักษานะครับก็จะประหยัด ไปได้เยอะเลยนะครับนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับเราเจอก็นำมาชี้เป้ากันครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ